สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับพวกเรา ต้องพูดดังๆดี
สวัสดีค่ะ
มาละ
นี่แค่ชางนึงนะ
มันน้อยไปไหม เอาแล้วนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่กับจ๋านะคะ
หยกค่ะ
อัน
อยู่กับ
หนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับหยกนะคะ
จ๋านะคะ
อันค่ะ
น้ำค่ะ ไม่ใช่
วันนี้เรามีสินค้าดีๆมาแนะนำเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันนะคะ
ว้าวสินค้าดีอะไรล่ะอันรีบเอาออกมาโชว์สิ
นี่ไง นีเวีย ซี แอนด์ อี วิตามินชี วันนี้เอาเลยเหรอ จะอยู่ก็เปิดปุ๊บมาหรอวันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำกันนะคะ
ว้าวสินค้าดีๆอะไรล่ะอันรีบเอาออกมาโชว์สิ
นี่ไงวิตามิน เฮ้ย ไม่ใช่ มีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันด้วยนะคะ
ว้าวผลิตภัณฑ์ดีๆอะไรล่ะอันรีบเอาออกมาโชว์สิ
นี่ไงครีมวิตามิน
นี้ สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวกันไปซื้อครีมกันนะคะ